แพร่ ดินแดนแห่งมนตราและตำนานรักล้านนา เชื่อกันว่าตำนานรักพระลอเกิดขึ้นที่เมืองสวง หรือในปัจจุบันคืออำเภอสองจังหวัดแพร่ รวมถึงเรื่องราวอิทธิฤทธิ์ของปู่เจ้าสมิงพราย พยันธงสามชายปู่เจ้าสมิงพรายเลอพญา ด้วยเมตตามหาเสน่ห์เสริมทรัพย์เสริมดวงเสริมราศีผสานพลังกับเทียนไก่ฟ้าพญาลอเครื่องรางที่อัดแน่นด้วยมหามนตราด้วยพลังแห่งจิตตานุภาพ เสน่ห์เพียงใดหนอ ไก่ฟ้าออกมาล่อ ให้พระลอตามไป เทียนไก่ฟ้าพญาลอมัดจิตมัดใจให้หลงไหลได้สมใจปรารถนา เลอพญา เครื่องรางที่ประจุพลังแห่งจิตตานุภาพโดยพระเกจิคณาจารย์ชื่อดัง เลอพญา ทรงคุณค่ากับผู้ที่ครอบครอง